โจชัวเซิกร์ซีกับชายที่เหมือนจะหมดอนาคตกับ manchesterunited แต่ทุกวันนี้กลับกลายเป็นความหวังหนึ่งในแนวรุกที่แฟน manchesterunited เนี่ยขาดไปไม่ได้ ก็ต้องขอบคุณที่โจชัวเซิกร์ซีเนี่ยพัฒนาตัวเองในระหว่างที่ตอนนี้แฟน manchesterunited เนี่ยไม่สามารถไว้ใจและพึ่งพาแนวรุกคนใดคนหนึ่งได้เลย ตอนนี้เหลือแค่เซิกร์ซีเพียงคนเดียว ต้องบอกว่าโจชัวเซิกร์ซีเนี่ยฟอร์มของเจ้าตัวที่อยู่กับ manchesterunited เนี่ย มันรู้สึกเหมือนขึ้นขึ้นลงลงเหมือนรถไฟเหาะ ดีบ้างร้ายบ้าง ซึ่งโจชัวเซิกร์ซีย้ายมา manchesterunited ก็ต้องบอกว่าเคยมีข่าวว่าเอริกเทนฮากเนี่ยไม่ต้องการเจ้าตัวเลย และเจ้าตัวก็มาลงประเดิมสนามในนัดที่พบกับฟูแล่มและก็ยิงประตูชัยได้ และหลังจากนั้นฟอร์มของเจ้าตัวก็เหมือนว่าจะหลุด ไปเลย ดูเหมือนแบบเจ้าตัวไม่ใช่กองหน้าเป้าอย่างที่ manchesterunited ต้องการ จนมาถึงในยุครูเบนอโมริมดูเหมือนว่าอนาคตของเขาเนี่ย จะมืดสนิทกับ manchesterunited และมีข่าวที่จะปล่อยไปยันยูเวนตุสหรือทีมอื่นอะไรต่างๆนานา ว่าเจ้าตัวอยากจะกลับไปอิตาลี จนกระทั่งที่พบกับนิวคาสเซิลดูเหมือนว่าความหวังของเจ้าตัวจะลิบหลี ซึ่งรูเบนอโมริมเนี่ยได้เปลี่ยนตัวเขาออกในนาทีที่ 30 กว่าๆ ซึ่งทำให้ตอนนั้นแฟนแมนยูโห่ร้องโห่ไล่เซิกร์ซี แล้วก็หลังจากนั้นดูเหมือนเจ้าตัวเนี่ยฟอร์มจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เวลาลงมาก็ดูแบบ ไม่ค่อยเอาอะไร แต่หลังจากนี้ 3-4 นัดที่ผ่านมาต้องบอกว่าโจชัวเซิกร์ซีคือหนึ่งในแนวรุกที่เรารู้สึก ไว้ใจได้ณตอนนี้เพียงคนเดียว หลังจากที่เดอะไทม์เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าเซิกร์ซีเนี่ย ต้องการพัฒนาตัวเองมากขึ้น และก็ซ้อม ซ้อมเอา ซ้อมเอา หลังจากที่เพื่อนๆซ้อมเสร็จเนี่ย โจชัวเซิกร์ซีก็ยังให้คาร์ลอสเฟอร์นันเดสมือขวาของรูเบนอโมริมเนี่ยมาช่วยซ้อมส่วนตัวหลังจากที่ทุกคนซ้อมเสร็จ และพนักงานที่แคริงตันก็ได้บอกว่าเซิกร์ซีคือคนที่ออกจากแคริงตันเป็นคนสุดท้าย นี่คือสิ่งที่เจ้าตัวเนี่ยต้องการที่จะพัฒนา จนมันมาผลิดอกออกผลก็ในช่วงตลอดระยะเวลา 3-4 นัดที่ผ่านมา เอาเริ่มตั้งแต่นัดที่พบกับอาร์เซนอลในศึกเอฟเอครับ ก็เจ้าตัวก็มายิงประตูชัยจุดโทษ พา manchesterunited เนี่ยผ่านเข้ารอบ 16 ทีม แล้วก็หลังจากนั้นเจ้าตัวก็วิ่งไม่หยุด แต่ท่วงท่าของไอ้หนุ่มดัตแมนคนนี้มันไม่ได้พิ้ว มันไม่ได้ปราดเปรียวเหมือนกองหน้า false nine ทีมอื่นๆ เซิกร์ซีมักจะเน้นใช้ทักษะในการครองบอล แต่ก็ต้องบอกว่าในเรื่องลูกกลางอากาศเซิกร์ซียังคงต้องปรับปรุง ซึ่งมันมีรายงานจากนักข่าวอิตาลีที่ชื่อมอสซินี่หรือเปล่าอันนี้ผมอ่านผิดผมขออภัย ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้ติดตามเซิกร์ซีมาอย่างใกล้ชิดตอนอยู่เบลเรนยาเขาได้กล่าวว่าผมไม่เคยเห็นเขาโหม่งทำประตูเลยตลอด 2 ปี แต่ผมเห็นเขาทำสิ่งมหัศจรรย์ด้วยเท้าที่แทบจะไม่เคยเห็นจากใครมาก่อน ผมเรียกเขาว่า magic เพราะการ control บอลของเขาเนี่ยมันสุดยอดจริงๆ ทำให้กองหลังเนี่ยแทบคาดเดาอะไรไม่ได้เลย ว่าเขาจะงัดลูกอะไรออกมา อย่างที่ทุกคนได้ทราบนะ เราพักหลังๆ เราจะได้เห็นโจชัวเซิกร์ซีเนี่ยครองบอล feel แบบ เหมือนนักบัลเล่คล้ายๆเบอร์บาตอฟของเราเนี่ย ท่วงท่าที่เหมือนเชื่องช้า แต่ทุกรายละเอียดมันคือศิลปะ ลูกไขว้หลังให้ดอกู และก็ลูกที่ทำให้นักเตะอาร์เซนอลเนี่ยหัวทิ่มกันไปตามๆกัน มันก็มี โดยเจ้าตัวคือนักเตะแบบ เชิงสายเทคนิค แต่เจ้าตัวไม่ได้แบบกองหน้าที่แบบกองหน้าเป้าแบบพุ่งทะยานอะไรประมาณนี้ และตอนนี้เจ้าตัวดูเหมือนจะได้ตำแหน่งที่ต้องการในยุคของรูเบน อโมริม แต่เรื่องลูกโหม่ง ลูกกลางอากาศ อันนี้เจ้าตัวยังคงต้องปรับอยู่ เพราะเราก็มีให้เห็นนะที่ผ่านมาเนี่ย เจ้าตัวสูงกว่านักเตะของโซไซดัดด้วย แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้ที่จะชิงโหม่งอะไรก่อนเลย แต่ ก็ต้องบอกว่าตอนเนี้ย เซิกร์ซีคือนักเตะที่เราพอที่จะหวังในแนวรุกได้ แต่เราก็ต้องดูว่าเจ้าตัวเนี่ย จะมี ยืนระยะได้หรือเปล่า เพราะมีนักข่าวเนี่ยรายงานเหมือนกันว่าเจ้าตัวเป็นนักเตะที่เหมือนแบบ มีความอ่อนไหวเซนซิทีฟ เราได้เห็นในนัดที่เจ้าตัวเนี่ยยิงจุดโทษไม่เข้า และเจ้าตัวก็ดูเงียบขรึมไปเลย แต่หลังจากที่มานัดต่อมาที่พบกับเรอัลโซเซดัดเนี่ย เจ้าตัวก็ไม่ได้เก็บตรงนั้นมาใส่ใจหรืออะไรเดินหน้าต่อ เอาหวังว่าเซิกร์ซี จะ พัฒนาตัวเองได้มากกว่านี้ เพราะตอนนี้ 3 แนวรุกของเราเนี่ย เราไม่เหลือใครแล้ว เหลือแค่คุณ อ้าวเพื่อนๆคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย